สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับหน่อย เอฟ ซี Music Audio นะครับผม นะครับ นี่ต่อแยกนะครับผมต่อแยกเสียงตึ๊บเลยนะครับตึ๊บ ตัวนี้ถ้าเราต่อแยกนะครับเราก็เสียบเข้ามือถือหรือจะเสียบเข้า mix เราก็ได้นะครับผม ขนาดตัวนี้ยังไม่ได้เปิดอ่า sub out เลยนะครับจะไม่เปิดเลยนะครับ เร่งแต่ต่อจากเบสตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาเข้ามามาเข้าตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เราก็ต่อแยก A B นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเสียงกลางแซกนะครับผม กลางกลางแซกเสร็จปุ๊บแล้วก็ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนไฟติดแล้วนะครับนี่สว่างแล้ว ติดนะครับแต่ยังโดนแสงสว่างก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็ต่อเป็น ต่อเป็นกลางนะครับกลางแซกนะครับผม ผมก็ต่อ ต่อแยกนะครับหรือที่ต่อรวมก็ได้นะครับอยู่ที่พวกอยู่ที่ทุกคนนะครับที่จะต่อ ต่อจากตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ เอามาเข้า power ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้ sub bass นี่ sub out ใส่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับรุ่นเก่านะครับนี่แต่คุณภาพนี่เสียงดีครับสุดยอด นี่เวลาเราอยากเอา เราเอา sub bass เราก็เอา เสียงกลางแทรกลงนี่ลงสุดเลยนะครับแล้วก็ volume ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวิตช์ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับก็ไม่ได้กดเข้าด้วยนะครับตึ๊บเลยนะครับตึ๊บ นะครับผมลองดูได้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็เราเข้าโซนนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอามาเข้า power เลยนะครับ เข้า power เสร็จปุ๊บ power มันจะ แน่นกว่าเดิมเสียงมันจะแรงกว่าเดิมนะครับเหมือนแรงผลักดันนะครับให้อยู่ที่วิธีการต่อเราถ้าเราต่ออันนี้ปุ๊บ ถ้าเราต่อ เสียงเข้าที่เข้าทางมันก็จะแน่นเสียงมันก็จะ ดีนะครับ นี่ผมหมุนแค่นี้เองนะครับ volume นี่เรื่องจริงนะครับไล่เฉียง นะครับไม่ได้เร่งมือถือด้วยเมื่อกี้เนี่ยเร่งนิดเดียวเองนะครับ ตึ๊บนะครับผมเสียงดีแน่นอน รุ่นเก่าแต่คุณภาพกับเท่ากับรุ่นใหม่เลยนะครับเนี่ยบอกเลย เจ เจ หรือเป็นยี่ห้ออื่นนะครับใครที่ชอบก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นี่ครับนี่ แจ็คเสียบ หรือจะเอาเข้า mix นะครับ mix จาก mix แล้วก็เปิดมือถือมือถือเสร็จเข้า mix mix แล้วก็เข้าตัวนี้นะครับผม เราก็ต่อแยกเอาเลยนะครับอยู่ที่พวกคุณจะต่อ เอ่อ เข้าตัวอย่างนี้หรือจะเอาตัวนี้ เข้าตัวนี้นะครับสลับกันลองดู ถ้าเข้าตัวนี้ก็ไม่แรงก็เอาเข้าตัวนี้ก็จะเสียงก็จะเข้ากันดีนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆตัวไหนที่สนใจนะครับลอง ทำเลยนะครับ ครับเราเราอยากอันนี้นะครับนี่ตัวเข้าตัวเข้าจอต่อแซกนะครับต่อแซก พอต่อแซกแล้วเป็นว่าเข่าตัวนี้เสียงเข่า ปุ๊บซีดีหรือเข่านี่ก็ได้ธรรมดานะครับเสียงเข่า เข้ากับต่อไปเลยนะครับ sub bass นะครับนี่ sub bass กลางมันจะมีแรงกับเบานะครับเราจะต่อสู่ฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ให้มันนุ่มตัวนี้ก็แรงนี่ฝั่งนี้ก็ดีนะครับ พอเขาต่อแล้วปุ๊บเขาเอามาเข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้เสร็จปุ๊บแม่นบ่เข้านี้ก็ได้ ตัวนี้ผมก็เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นะครับสนิมมันสนิมมันกินครับ หัก ชำรุดนี่ผมก็เลยเอามา สายออกแยกมาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ บ่ได้ใส่นะครับ เอาออกเอาสายออกแล้วเหลือเสียบได้สองอันเลยครับตัวนี้ เสียงออกนะครับ เสียงออก sub bass sub out นะครับ แปลงดัดแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ต่อธรรมดาครับผม ต่อจากไอ ออกมาจาก ใน ของรถยนต์นะครับ แล้วก็เข้านี้เลย เข้านี้แล้วปุ๊บเข้า power นะครับ เข้า power เสียงดีแน่นอนครับ ลองเบิ่งนะครับหน่อย เอฟ ซี Music Audio รับและ ติดตั้งให้ได้นะครับ ในและนอกบ้านสถานที่ต่างๆนะครับ หรือจะให้คำปรึกษาคำแนะนำทุกคนที่จะมาถามจะมาคุยกันนะครับผม ยินดีนะครับ ไม่ได้ปิดกั้นความรู้นะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีเด้อผู้ใดอยาก อย่าลืมฟังเพลงน้องกระต่ายเด้อ น้องกระรอกน้องจอดฟอนเด้อเข้าใจบ่ฮู้บ่ เด้อพ้อกัน